Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะว่าอดีตปัจจุบันอนาคตของคุณนั้นจะมีอย่างไรหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะจะได้มีไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้บอกนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตของชาวราศีเมษก่อนเลยนะคะ King of Cup 9ถ้วย 7เหรียญ The Tower แล้วก็ต่อมาด้วย2ถ้วยนั่นเองนะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงอดีตของชาวราศีเมษกันเลยนะคะ King of Cup นะคะ ผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่ จะมีการหรือเคยคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าตัวเองนะคะ ผู้ชายคนนี้มีความรักดีๆดูแลเอาใจใส่ผู้หญิงชาวราศีเมษไม่น้อยนะคะ ดูก็รู้นะคะว่าภายนอกแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ดูน่าอบอุ่น นะคะแล้วทำกับข้าวเก่งด้วยบางทีถ้าเขาอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากมายก็พยายามจะทำให้เก่งพยายามจะทำให้ดี อยากจะทำอาหารอร่อยๆนะคะ ให้สาวๆชาวราศีเมษได้กินนะคะเหมือนเป็นการเอาใจใส่ดูแลเอาอกเอาใจจากเขานั่นเองนะคะ และในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษในไพ่ใบนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าเวลาที่คุณมีความรักคุณพร้อมที่จะมอบความรักความหวังดีเอาอกเอาใจ ใส่คนที่คุณรัก มากที่สุด นะคะเพราะเวลาที่คุณรักใครคุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟและก็อ่อนไหวง่ายนะคะให้ความสำคัญกับความรักอยู่ ให้ความสำคัญกับความรู้สึก ของคนรักมากๆนะคะ ต่อมา เป็นไพ่9ถ้วยนะคะไพ่ใบนี้นะคะพูดได้ว่าเป็นตัวแทนของชาวเพศที่3นะคะที่ชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นคู่กรณีของชาวราศีเมษก็ได้ที่เป็นเพศที่3เพศที่3มีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เรียงกันไปนะคะ ความรักนะคะของคุณทั้งสองคนนะคะรู้สึกว่าจะแฮปปี้หรือมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง นะคะชาวราศีเมษอาจจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณเองหรือคู่กรณีของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะอาจารย์รู้สึกว่า ในอดีตนั้นชาวราศีเมษก็เคยคบหาดูใจกับคนเพศเดียวกันหรือเพศที่3มา หรือว่าเคยมีประสบการณ์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือคนที่เป็นเพศที่3มารักใคร่ชอบพอชาวราศีเมษก็ได้นะคะในกรณีนี้นะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่7เหรียญไพ่ใบนี้ถ้าเป็นการลงทุนหรือการทำธุรกิจอะไรรู้สึกว่าจะได้ผลกำไรดีและเป็นที่น่าพอใจมากๆนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาเวลาที่คุณมีความรักนะคะคุณไม่ได้ใช้ความรักหรือคุณไม่ได้ให้ความรู้สึกดีๆกับใครแบบ โดยที่ไม่เลือกหน้าเนี่ยไม่ใช่นะคะคือชาวราศีเมษถ้าจะรักจะตกลงปรงใจนะคะลงเอยหรือคบหากับใครก็ใช้เวลาดูใจค่อนข้างที่จะนาน นะคะพินิจพิจารณานะคะไม่อยากให้ประวัติศาสตร์นั้นมันซ้ำรอยนั่นเอง นะคะในความรู้สึกของคุณแค่นั้นนะคะจึงเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์หรือเป็นคนที่เริ่มที่จะดูคนออกแล้วนะคะว่าเขาเข้ามาแบบไหนยังไงอะไรประมาณนี้ นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ The Tower นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษนั้นบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นหมดความอดทน หรือหมดความเชื่อใจเสียความรู้สึก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึก นะคะเวลาที่คนเราเสียความรู้สึกมากๆนะมันจะเกิดอาการเงียบโดยอัตโนมัติหรือไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยไม่อยากจะฟังคำอธิบายไม่อยากจะอะไรเลย มันเหมือนคนที่แบบว่าพอแล้วฉันพอแล้วอะไรประมาณนี้ มันจะหมดความรู้สึกไปเองโดยอัตโนมัตินะนี่ก็คือเป็นอาการของคนที่เสียความรู้สึกแบบซ้ำซากหรือเสียความรู้สึกกับเรื่องเดิมๆมา อย่างแบบนานแล้วมันสะสมอะไรประมาณนี้นะคะ บางคู่ก็จบกันแบบไม่ค่อยดีนะจบกันแบบมองหน้ากันไม่ติดเลยนะคะนะ คือแบบอีกฝ่ายหนึ่งใช้ความเชื่อใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นตัวประกันของความรักแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะมารู้แล้วก็เกิดเสียอกเสียใจจึงทำให้ทุกสิ่งแบบพังทลายความหวังของฉันความรักของฉัน อะไรประมาณนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร แตกหักกันก็ว่าได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วย ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องร้ายเรื่องดีเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอให้คิดซะว่าคนคนนี้หรือคนที่เป็นดังคู่แท้รักแท้หรือว่าคนที่ศีลเสมอกันนั้นจะยังคงอยู่รอบๆตัวคุณเสมอนะคะอันดับแรกเลยคุณต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นก่อน คนคนนี้ถึงจะปรากฏตัวขึ้นมานะคะให้กับชาวราศีเมษได้เห็น นะคะ คนคนนี้มีนิสัยใจคอศีลเสมอกัน ทุกๆอย่างคุณสองคนนะสามารถเข้ากันได้ดีนะคะนะเรื่องอดีตอะไรที่มันเคยผ่านมาทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจถ้าลืมได้ก็ควรที่จะลืมแล้วเป็นเริ่มต้นกับคนที่ศีลเสมอกันแล้วเป็นเริ่มต้นกับคนที่เข้าใจคุณเข้าใจตัวตนของคุณมันจะมีความสุขกว่านะคะโอเคนี่คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีเมษนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดิน นะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีเมษนะ ไพ่ใบแรกนะคะ8ถ้วย King of Cups 10ไม้3ดาบและต่อมาด้วย6เหรียญนั่นเองนะคะ มาไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกใน ปัจจุบันของชาวราศีเมษกันเลยนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหันหลัง ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะทำไมอาจารย์ถึงบอกแบบนี้ก็เพราะว่าในเมื่อถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่เห็นคุณค่า อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยดูแลเอาใจใส่ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็น เวลานานนะคะเขาจึงอยากกลับไปโฟกัสตัวเอง เขาจากมาหรือคุณชาวราศีเมษจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น King of Cup นะ ผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนี้จะมีการคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แถมผู้ชายคนนี้ดูแลเอาอกเอาใจคุณดูเป็นคนที่ ทำอาหารเก่งนะคะเอาอกเอาใจเก่งนะคะมีความนุ่มนวลนะคะ มีความเป็นผู้ชายที่นุ่มนวลดูแลเอาอกเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเวลาที่อยู่กับคุณนะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่า ผู้ชายชาวราศีเมษนะเวลามีความรักก็มักที่จะอยากที่จะทุ่มเท และก็เป็นคนที่นุ่มนวลเป็นคนที่แบบสุภาพอ่อนโยนกับเพศหญิงมากๆนะมันเป็นสัญลักษณ์แทนคำว่ารักนะคะโดยที่คุณอยากจะปกป้องเธอคุณอยากจะดูแลเอาใจใส่เธอนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูที่ไพ่10ไม้กันเลยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษนั้นรู้สึกว่าจะมีความลำบากอกลำบากใจหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พยายามที่จะยื้อหรือรั้น หรือว่าจะพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่นะคะไม่อยากจะปล่อยเขาไป หรือว่าเขาไม่อยากจะปล่อยคุณไปก็ได้นะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างชาวราศีเมษและก็คู่กรณีของคุณนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สามดาบนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าชาวราศีเมษมีความรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคุณอาจจะไปเป็นมือที่สามความรักของใครโดยที่ไม่รู้ตัวหรือใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของคุณและก็มาเป็นมือที่สามแทรกกลางระหว่างความรักของคุณกับคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันจึงเกิดเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นหรือจะมีเรื่องเกี่ยวข้องนะคะกับรักสามเศร้าก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ อย่าใจร้อนอย่ารีบเร่งกับความสัมพันธ์มากจนเกินไปจนไม่ดูดีๆว่าเขานั้นมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเขานั้นจริงใจกับคุณไหมหรือว่าคุณจริงใจกับเขาแค่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้นะคะอย่ามีความใจร้อนจนเกินไปในเรื่องความรักถ้าใจเย็นได้ก็ควรที่จะใจเย็นนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วย ต่อมาเป็นไพ่6เหรียญไพ่ใบนี้อาจารย์บอกว่า มันเหมือนการที่ความรักของชาวราศีเมษทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง นะคะ มันไม่มีได้แล้วก็มันไม่มีเสียนะคะเป็นความรักที่ทรงหรือว่าเป็นความรักที่ คงตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งมอบความรักให้กับเขาไป สัก 90 ก็ได้นะคะเหลือไว้รักตัวเองก็ สัก 10% อะไรอย่างนี้นะคะแต่อาจารย์ก็ยังมองเห็นว่าความรักที่คุณได้กลับมาจากคนคนนั้นก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากมายนะคะแต่ก็ได้อยู่นะคะความรักที่เขาจะมอบกลับคืนมาให้คุณนั่นเองนะคะแต่ข้อเสียของชาวราศีเมษหรือข้อเสียของคู่รัก หรือคู่กรณีของชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันก็คือว่าเป็นคนขี้สงสาร นะคะจึงอาจจะเผลอไป มีความสัมพันธ์หรือว่าเผลอแอบนอกใจคู่รักของตัวเองด้วยการที่บางทีคนนั้นอาจจะเป็นคนดีคนนั้นอาจจะเป็นคนที่น่าสงสารคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เอาอกเอาใจคุณได้ดีมากกว่าแฟนหรือว่าคนรักของคุณ นะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความใจอ่อน นะคะเป็นบ่อกเกิดของรักสามเศร้า นะคะหรือบ่อกเกิดของปัญหาที่แบบจะตามมาในเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีเมษนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุดินนะคะ ต่อมาเราจะมาดูไพ่ในเดือนธันวาคมหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกในเดือนธันวาคมนะ8ถ้วย ไพ่เดท8ไม้4เหรียญและต่อมาด้วย1ไม้นั่นเองนะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนธันวาคมนะคะไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้น เดินจากมาหรือพร้อมที่จะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือคู่กรณีของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าหรือปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นเวลานานนะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางเกิดขึ้นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันต่างประเทศกันนะคะทำให้เวลามีปัญหาหรือปรับความเข้าใจกันนะค่อนข้างที่จะยากนะคะนะและก็ คนที่เดินจากมาไม่ใช่คนที่หมดรักนะแต่เป็นคนที่รักมากที่สุด เดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจอะความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะคะก็คือเสียใจมากเลยแหละนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้เช่นเดียวกัน จากที่เห็นจากตัวไพ่นะคะไพ่เดทใครๆก็ไม่อยากจับได้มันเหมือนความตายมันเหมือนความทุกข์ทมทรมานอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่อาจารย์ขอตีความหมายไปอีกด้านหนึ่งนะคะมันเป็นทางเชิงบวก ก็คือการจบจากสิ่งเก่าหรือจบกับคนเก่าหรือเลิกลาจากคนเก่าแล้วเพื่อพยายามที่จะ move on ตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันจบจากสิ่งเก่าเพื่อไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่หรือกับคนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่เวลาที่คุณมีความรัก ชาวราศีเมษจะเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงมากๆโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะนะความรักครั้งเก่าก่อนหลังนั้นจะนานมากี่สิบปีกี่ปีคุณก็ยังจำได้ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดโดยเฉพาะคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณไม่มีวันลืม นะคะ นะ ต่อมานะคะก็คือไพ่8ไม้นั่นเองนะไพ่ใบนี้ชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัว บางทีคุณคิดว่าเอ๊ะมันแน่นอนแล้วแหละไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความรักของเราได้แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่มันปุบปับเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนไป อยู่ดีๆอะไรอะไรความรักของเรามันก็เปลี่ยนไปนี่แหละนะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูว่า มันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับการที่จะเกิดขึ้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้สอนให้รู้ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่านะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือคู่กรณีของคุณก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่ชอบกักความสัมพันธ์ นะหรือเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง นะคะหวงของทุกอย่างที่เป็นของตัวเอง นะคะรวมไปถึงคนรักด้วย นะมีอยู่กรณีหนึ่งที่อาจารย์จะขอพูดนะคะ มีชาวราศีเมษบางคนที่อาจจะจบความสัมพันธ์กับคนรักไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าเห็นเขาลงรูปร่วมกันแล้วก็ยังรู้สึกหึงรู้สึกหวงรู้สึกว่า โอ้มีการละลานกันอยู่หรือชาวราศีเมษไปละลานเขาหรือเขายังตามละลานชาวราศีเมษก็ได้นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังคงเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ก็มีการคบมีการคุยอยู่กับคนหลายคนแต่ก็ยังอยากกักความสัมพันธ์กับเราเอาไว้อยู่นะคะคนแบบนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างเห็นแก่ตัวตัวเองทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้ นะคะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Wands ไพ่ใบนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีเมษนั้น คุณจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณรวมถึงประสบการณ์ในความรักของคุณด้วย นะคะคุณอาจจะไม่เคยคบกับคนแบบนี้ที่นิสัยแบบนี้หรือการกระทำแบบนี้นะคะคุณจะคอยบอกตัวเองว่าเอ๊ะนี่มันเป็นประสบการณ์ใหม่ของฉันนี่ นะคะไม่เคยเจอใครแบบนี้แบบคุณมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะคะจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของคุณนั่นเองนะคะ โอเคเราก็จะมาสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมเลยนะคะ The Lover 1 เหรียญ และต่อมาด้วย2เหรียญนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ The Lover ของชาวราศีเมษเป็นไพ่สรุปที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะคะก็คือคนราศีเมษนะคะคุณอาจจะเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ในความรักนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่ามีการเลือกหรือคบกับอีกคนหนึ่งเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อเสียใจจากคุณหรือเผื่อเสียใจจากเขาหรือเธออะไรเงี้ยก็จะได้ยังมีตัวเลือกอยู่อะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์ขอเรียกว่ามันเป็นรักสามเศร้าก็แล้วกันถึงแม้ว่าจะ คู่รักหรือฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งแอบเลือกหรือว่าแอบคบกับอีกคนหนึ่งเอาไว้นะคะ และในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นมีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนมากๆความรักของชาวราศีเมษนะคะถ้าประคับประคองหรือรักกันไม่มากพอ นะคะถ้ามีผู้ใหญ่หรือใครสักคนเข้ามาแทรกแซงในความรักของคุณอาจจะจบความสัมพันธ์ลงได้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าให้ใครมาแทรกแซงหรืออย่าให้ใครมีอิทธิพลมากกว่าความรู้สึกหรือความรักของคุณทั้งสองคนนะ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เฮงแล้วก็ไพ่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะในเรื่องของการเงินอาจารย์ก็ไม่ได้ห่วงอะไรเพราะว่าคุณมีดวงที่จะได้รับรอยหรือมีดวงว่าจะได้รับเงินเป็นก้อนนะเงินเป็นกอบเป็นกำเงินกำไรก็ได้นะคะหรือได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ของสิ่งนี้จะเป็นของแท้ ถ้าเป็นทองก็ทองแท้ ถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้เลยนะคะ และมีโอกาสที่จะโชคดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ต่อมาก็เป็นไพ่2เหรียญ เป็นไพ่สรุปใบสุดท้ายของชาวราศีเมษก็แล้วกัน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะ หรือเป็นความรักที่แบบ on on off off หรือภาษาบ้านๆชาวบ้านเลยนะ คือแบบ คบคบเลิกเลิกรักรักเลิกเลิกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ยังวนกลับมาหากัน แต่ก็ยังวนกลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจารย์รู้สึกว่ายังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพอที่จะมีผลประโยชน์ต่อกัน หรือมี เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ที่ยังตัดกันไม่ขาด หรือยังคงมีภาระผูกพันที่จะต้อง ใช้ร่วมกันนะอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะหรืออาจจะมีธุรกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณสองคนนั้นยังคงกลับมาเจอกันอยู่ นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ